ปิดเริ่มไปเจอพี่กับข้าวกับหญิงเขาทำผัดพริก น่าจะเป็นผัดน้ำมันหอยพริกอะไรสักอย่าง ก็เลยหยิบพริกในตู้เย็นออกมาก็พอมีเหลือ เราก็ได้เด็ดหัวพริกออกทีละเม็ดละเม็ดละเม็ดค่อนข้างนานนิดนึง จากนั้นก็จะเอาไปล้างแล้วก็จะออกเป็นแบบเนี้ย จริง ๆ ก็ไม่รู้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แต่ของพี่เขาดูน่ากินมากเลยนะ จริง ๆ แล้วเขาใช้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับ แต่เต้จะใช้เป็นพริกแจว ไปซื้อมาป้าบอกว่านี่แหละพริกแจวลูกเขาใช้กัน เต้ก็ไม่รอช้าเลยครับ ก็เสียบไฟแล้วครับ ตั้งกระทะได้เลยนะครับ เทน้ำมันลงไป จากนั้นนะครับเต้ก็จะผัดกระเทียมลงไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะผัดถึงเมื่อไหร่ แต่ก็พอมีกลิ่นหอม เต้ก็จะนำพริกเทลงไปนี่แหละครับ พอช่วงผัดพริกก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันกระเด็นหนักมากเลยนะครับ ใครมีฝาเอาฝามาบัง ใครมีตะกร้าเอาตะกร้ามาบัง ใครมีตู้เย็นเอาตู้เย็นมาบังได้เลยนะครับ
มันดีดอะ ไม่ดีดแล้ว
ไม่รอช้าครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปอย่างความมั่นใจ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเพื่อรสชาติหวานนะครับ ใครชอบหวานก็ใส่หวานเยอะๆเลยนะครับ จังหวะนี้คือหน้าตามันดูดีมากๆเลยนะ ตอนผัดนี่กลิ่นมันช่างหอมเหลือเกิน แต่งความหอมด้วยซีอิ๊วฝาเขียวไปเลย เติมน้ำปลาอีกนิดเพื่อความมั่นใจในความเค็มของมันนะ ผัดไปผัดมาหน้าตาเริ่มไม่โอเค พอจัดใส่จานเท่านั้นแหละต้องบอกเลยว่าโคตรเหนียว ใครที่อยากทำตามก็ไปลองทำได้นะครับ แต่อย่าทำแบบนี้ คนอื่นอาจจะทำได้ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าเต้เบาไฟไม่ได้ เอาไปลองทำตามกันได้นะครับ สูตรนี้เป๊ะเวอร์ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจด้วยฮะ